ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
เด่นอ่านบทแล้วค่ะ เป็นกลอนตอนนั้นที่หนังสือเนี่ยเคยเรียนเปียบเลย
เป็นกลอนนั่นแหละดีจำง่ายลองดู ถ้าเรื่องนี้ผ่าน <laughs> เด่นนะรุ่งแน่
น้าตวงคะมันไม่ง่ายเลยนะคะ
เล่นออกทีวีอัดเทปไว้ถ้าตรงไหนไม่ดีก็เริ่มใหม่ไม่ใช่สดๆอย่างละครเวทีนี่ยะเอาละ ออกไปกันนะ นางนกอ่ะ จะพาไปหา acting coach
ไม่ทันไรเลย น้าตวงก็คล่องภาษาละครซะแล้ว
อุ้ยรุ่นไหนละยะนี่เด่น นางนกอะนะมันดังเพราะมันแจ๋กว่าน้าเลยหากินทางทีวีทางละครไปตามเรื่องแต่น้ามาเอาดีทางด้านความงามนี่พูดก็พูดเถอะนะเพราะน้าคนเดียวที่เอาเด่นไปเดินแฟชั่น ถึงมีคนเห็นจุดเด่นเอาละเตรียมตัวไปกับน้าได้แล้ว เด่นเก่งนะ acting coach ยังชมเปาะเลย
บทไม่ยากด้วยค่ะ
ไหวไหมล่ะ
ถ้าไม่ไหว น้าตวงอ่ะด่าเด่นเช็ดเลยสิคะ
<laughs> ด่าแน่ฐานที่ไม่เชื่อฟังนะ
นี่ผมนะ ผมอ่านข่าวบันเทิงเรื่องที่พี่น่ะจะเลิกละครการกุศลออกทีวีเหรอ
การกุศลนะเจ้าวี
แรกๆการกุศล ต่อไปก็เป็นอาชีพ ดังใหญ่แล้วเมียผม
กล้าเรียกพี่แบบนี้ให้สังคมรับรู้ก็ดีนะจ๊ะ ไม่ใช่มีอย่างเดียวแม่ของลูกด้วย
ถ้าผมพูดแล้วพี่เสียนะ
ก็ดีถ้าวีกล้าพูดพี่น่ะ ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว
ทำไมพี่ต้องไปเล่นละครด้วยอ่ะ
ก็การกุศล และผ่านการทดสอบหมดแล้ว พี่ไม่มีทางปฏิเสธ วีอย่าห้ามพี่เลยนะ ที่ผ่านมา พี่อาจจะเขลาเกินไป ทำอะไรไม่ยั้งคิดถึงได้มีลูกขึ้นมา แต่ว่าจากนี้ต่อไปพี่จะไม่เขลาอีก ทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบ
แปลว่าพี่จะเล่นละครนี้ให้ได้ว่างั้นเถอะ
จากนี้ไปนะวี ทำอะไรได้พี่จะทำ ไม่ต้องเกรงคนนั้นเกรงคนนี้อีกแล้ว วีไม่ต้องห่วงว่าพี่จะทำให้วีเสียหาย เพราะวีกับพี่เนี่ยไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันในสายตาสังคม ส่วนตัวพี่ พี่ก็รักตัวเองมากพอ พอที่จะไม่พลาดอีกขอให้วีแน่ใจได้เลย เราคงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว พอแค่นี้นะจ๊ะพูดมากก็เปลืองเงินเปล่าๆถ้าวีไม่มีผู้หญิงคนนั้น พี่จะไม่เปิดตัวแบบนี้แน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม พี่ก็ยังรักวีอยู่เหมือนเดิมไม่เสื่อมคลาย
เด่น เด่นอยู่หรือเปล่าจ๊ะเด่น
อยู่ค่ะเดินไปที่ห้องแป๊บเดียวน้าตวงมีอะไรคะ
เออ ไม่มีจะไต่บันไดขึ้นมาหาแพะอะไรเล่า เอ้ย
นั่งก่อนสิคะ
ไม่ต้องบอกก็นั่งอยู่แล้วล่ะ
หน้าบันเทิงลงข่าวแล้วนี่คะน้าตวง
ทางทีมงานนะเขาจับโปรโมทข่าวนี้ จะเป็นงานชนะมีการเชิญนักธุรกิจใหญ่ๆมาแล้วก็ให้ซื้ออาหารเป็นโต๊ะๆเลยแล้วก็แถลงข่าวละครเรื่องนี้ด้วยรายได้ในวันพรุ่งนี้ก็เข้าการกุศล และนาก็ลืมบอกไปที่เด่นไปแสดงเนี่ยไม่ได้ค่าตัวนะได้แต่ค่าน้ำมันรถเท่านั้นเองคงไม่มากหรอก
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะ
นี่พรุ่งนี้บ่ายๆลงไปเสริมสวยเสื้อผ้าน้าจัดให้แล้วอ้องานนี้นะพี่ดากับพี่เคยไปด้วยนะจ๊ะ
คุณอาจสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดี ผม ขอโทษที่ผม
คุณอาจจำผมไม่ได้ ผมนพชัย เราเคยเจอกันที่สิงคโปร์เมื่อปีที่แล้ว ใน department store ที่ออชาร์ดโรดไงครับ
อ๋อใช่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 แล้วขอโทษที มางานนี้เหมือนกันเลยครับ
เลขาสมาคมเอาบัตรไปขาย ผมเห็นงานคงจะมีสีสันดีก็เลยมา คุณอาจก็มาเหมือนกันครับเนี่ย
ต้องมาอยู่แล้ว เพราะนางเอกของละครเป็นลูกสาวผม เด่นใจไงครับ
คุณอัด ในนภชัยเนี่ยลูกสาวก็เป็นคู่รักใหม่ของนายรวีนะคะ
นี่ตวงแกบอกเราตอนมาถึงงานนี่ผมก็ได้ยิน เลยคุยด้วย เสียดายลูกสาวกับว่าที่ลูกเขยไม่มาด้วย ไม่งั้น จะได้ดูคนตีหน้าไม่ถูกมั่ง
เด่น เจอคุณแม่ของคุณอาหรือยัง
เจอแล้วค่ะ
พ่อของคู่รักใหม่ในวีก็มาด้วยนะ แปลกที่ลูกสาวว่าที่ลูกเขยไม่มาด้วย
เด่นไม่อยากนึกถึงเรื่องพวกนี้ค่ะนะตวง
ทำไมกลัวเสียสมองเหรอ วันนี้แค่โชว์ตัวนะไม่ต้องแสดงบทอะไรเลย
ไงก็ต้องทำสมาธิค่ะเด่นไม่อยากวอกแวก
เดี๋ยวรับมือถือก่อน ฮัลโหลใครพูดน่ะ
ผมเองครับน้าตวง
โทรมาทำไมน้ากำลังอยู่ในงานเลี้ยงนะ
ผมทราบฮะมางานของน้าเนี่ยต้องมีพี่เด่นมาด้วย อย่าให้ผมเข้าใจว่าน้าตวงเอาพี่เด่นมาเพื่อหาประโยชน์นะครับเนี่ย
น้ารู้นะละวีทำไมเธอถึงโทรมา มาต่อว่านะถึงงานเนี่ยเพราะทางเราน่ะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของวี วีต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของเราทำไมเข้าใจ
ใครโทรมาคะนะตวง
ฮะได้ยินแล้วนี่นาไม่น่าถาม ไอ้หมอนเนี่ย มันเริ่มบ้าแล้วนะ เอาละเตรียมตัวได้จะได้เวลาออกงานเริ่มแล้ว
ตวง นายนพชัยเกิดบ้าอะไรขึ้นมา บริจาคเงินเข้าการกุศลตั้ง1,000,000พระอ้างด้วยนะ ว่าบริจาคเพราะว่าต้องการสนับสนุนนางเอกใหม่
นักธุรกิจเหมือนกันเขารู้ว่าเด่นเป็นลูกสาวพี่เขย เขาอาจจะเอาใจก็ได้
แต่ผมไม่คุ้นไม่เคยกันเลยนะ ไม่คุ้นเคยกับเขาเลยจะให้คุณให้โทษเขาได้ยังไงไม่ได้หรอก ผมว่าเขาอยากจะโปรโมตตัวเองมากกว่านะ
นี่ ตรงว่าเขาจะหลียายเด่นสิไม่ว่า มองตาเป็นมันเชียว อยากรู้ไอ้ว่าที่ลูกเขยจะตีหน้ายังไงนะเมื่อทีวีถ่ายทอดสดแบบเนี้ย
นี่ขออย่าให้ใช่เลยนะเรื่องมันจะยุ่ง
อุ้ยไม่ยุ่งเลย ถ้าเขาจะจริงจังกับยายเด่นแล้วยายเด่นมีใจตรงกันเข้าทีนี้ละจะได้ดูว่าใครจะเจ็บกว่ากัน
ยังไม่นอนอีกเหรอลูก
นอนไม่หลับค่ะ ไงคืนนี้ก็ต้องพูดกับป๋า
ดึกแล้วนะลูก
ป๋าทราบเหมือนกันเหรอคะว่าดึก
นั่น เกิดอะไรขึ้นมา
นั่นสิคะ ต้องถามป๋าว่าเกิดอะไรขึ้นมาถึงบริจาคไปตั้งล้านหนึ่ง แล้วยังบอกอีกว่า ให้เพราะสนับสนุนนางเอกใหม่
ป๋าไม่จะแปลกอะไรนักหนา ป๋ามีเงิน แล้วนางเอกนั่น ก็เป็นลูกสาวเพื่อนนักธุรกิจด้วยกัน
อย่าบอกนะคะ ว่าป๋าน่ะเกิดถูกใจแม่นั่นขึ้นมา แล้วว่าเป็นลูกสาวใครคะ
นั่น ถามจริงๆ ใครเป็นลูกกันแน่
ป๋าทราบไหมคะว่าทำแบบเนี้ยออกทีวีด้วยชาวบ้านจะรู้สึกยังไง
ใครจะไปรู้ใจชาวบ้าน ใครจะคิดยังไงป๋าไม่สนใจ เพราะถือว่าป๋าไม่ได้ทำอะไรผิด แม่เขาพ่อเขาจะไม่ว่าป๋าสักคำ เพราะเงินนั่น ป๋าไม่ให้ลูกสาวเขา แต่ให้การกุศล เอาละ ป๋าตอบนั้นพอใจแล้วนะ
ถ้าป๋าอยากทำการกุศล วันละครออกอากาศ ป๋าโทรไปก็ได้นี่คะ นี่เล่นบริจาควันงานเปิดตัว แถมยังเอ่ยชื่อไม่นั่นอีก มันโจ่งแจ้งเกินไปนะคะป๋า
นั่นแต่คิดยังไงป๋าห้ามไม่ได้นะ แต่ต้องรู้ว่าป๋าไม่ใช่เด็กๆอายุเท่านั้น อีกอย่างหนึ่ง ตอนที่นันชอบพอกับระวี ทั้งทั้งที่นันกับเขาแตกต่างกันมากมาย ป๋ายังไม่พูดให้นันไม่สบายใจ
ป๋าลำเลิกนั่นเหรอคะ
อย่าลืมตัวว่าป๋าขนาดนี้สิลูก ป๋าไม่ได้ลำเลิก เพียงแต่นันควรรู้มั่งว่า เราควรพบกันครึ่งทาง ไม่ใช่ป๋าต้องยอมข้างเดียวอย่างที่นันต้องการ แล้วไม่ต้องมาเถียงว่าทีนันจะแต่งงานทำไมป๋าให้รอไว้ก่อน แต่ป๋าสนใจใครมั่ง นันจะมายุ่งไม่ได้ที่ป๋าติงนันไว้ เพราะนั้นถึงความเหมาะสม ไม่ใช่เพราะอยากวางอำนาจกับนัน พอนะพ่อขอตัวไปพักผ่อนก่อน มีอะไรพรุ่งนี้ว่ากันใหม่
เด่นใจค่ะ
ผมเองนะ พี่เดชยังไม่นอนอีกเหรอ
พี่กำลังนอนดึกป่านนี้แล้ว วีโทรมาทำไมอ่ะ
ผมดูทีวีรายการเปิดตัวละครที่พี่เล่นนั่นแหละ
แล้วไงล่ะจ๊ะ
มีคนสนับสนุนพี่ตั้งล้านหนึ่งอะนะ
ก็ดีนะจ๊ะสนับสนุนพี่แต่เงินน่ะเข้าการกุศลไม่เลวเลยนะ
ผมไม่รู้ว่าคนให้มีเจตนาอะไร ตัวตรงๆเลยว่าผมไม่ชอบอะ
วีจ๋าพี่เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ขอพี่พักผ่อนเถอะนะ
พี่ก็พูดได้สิพี่ไม่ใช่ผม จะรู้สึกหวั่นไหวอย่างผมได้ยังไงอะ
เรื่องไหนถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ไม่ต้องหวั่นไหว คิดได้แบบนี้ ตัดความทุกข์ไปได้เยอะแล้วนะ อ่ะวีจ้าพี่ขอนอนก่อนนะ
ไงแล้วก็ต้องเจอกัน ผมว่าสนอะไรทั้งนั้นนะ จะนอนค้างกับพี่ที่ตัวบิวตี้นี่แหละ
ทำได้ก็ลองสิจ้าพี่จะคอย
พี่ไม่ต้องมาท้านะ
ถึงวีจะกล้าทำเราก็ไม่ยอม วีอย่าทำเราเข็ดละ วีจ๋าพี่รักวี แต่พี่กับลูกเจ็บเพราะวีมามากพอแล้ว
วี วีคะ นันมารบกวนหรือเปล่า
ไม่เลย ดีใจมากที่นันมา เมื่อคืนดูคุณอาออกทีวีด้วย ท่านหล่อดีนะ
ไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย
ลมเสียอะไรมา
วีดูทีวีมาแล้ว เห็นไหมล่ะ ป๋าบริจาคเงินตั้งล้านหนึ่งเพื่อสนับสนุนนางเอก พอถามด้วยความว่าแม่นั่นน่ะเป็นลูกนักธุรกิจด้วยกัน
แล้วเป็นไงอ่ะ
แสดงว่าป๋าต้องชอบแม่นั่นเพราะเป็นสาวใหญ่ไม่ใช่สาวน้อย พอนั่นเอะอะเข้าใส่ป๋าป๋าก็พานตัดบทเอาดื้อๆ
มีคุณอาที่บ้านก็มี ไงเขาก็จัดการเองนั่นแหละ
นั้นยุแล้วเขาไม่เล่นด้วย อ้างว่าเงินของป๋าความสุขของป๋า ไปขัดขวางทำไมอ่ะ
มันก็จริงของเขาอะนะ
เมียป๋าแต่ละคนที่เข้ามาอยู่ในบ้าน ต่างก็มาอย่างนางบำเรอ ป๋าไม่ยกย่องเป็นเมียตามกฎหมาย <laughs> ไม่เด่นใจเนี่ย นั่นสังหรณ์ว่า ป๋าจะไม่เล่นด้วย แต่เอาเข้าจริง รู้ไหม ว่าการที่ป๋ามีเมียตามกฎหมายเนี่ย นั่นกลัวที่สุด เพราะมันหมายถึงอะไรอะไรของนันน่ะจะต้องถูกแบ่งออกไป
ผมนันคิดไกลเกินไปนะ ทำใจสบายดีกว่า และที่สำนักพิมพ์เนี่ย นันต้องระวังสติอารมณ์หน่อย ผมไม่อยากให้คนที่นั่นเห็นนันเวลาหัวเสียแบบนี้
วีก็ นันจะมาหาที่พึ่งทางใจ กลับช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง
เรากับนันทนารู้สึกเหมือนกัน เพราะมาจากพี่เด่นเป็นสาเหตุนั่นแหละ แต่เราจะหนักกว่านะ ถ้านันรู้ว่าพี่เด่นคือเมียเราเป็นแม่ของลูกเราจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องเงียบเอาไว้ก่อน ก่อนที่ความรักของเราจะแตก การที่พี่เด่นบูมขึ้นมาเนี่ย เราคนเดียวที่แย่ที่สุด
วี ไม่ทำงานเหรอจ๊ะถึงมาหาพี่ได้อะ
ผู้จัดการนะ จะไปไหนมาไหนก็ย่อมได้อยู่แล้ว
นี่พี่เด่นยังต้องทำแบบเสื้ออีกเหรอเนี่ย
อาชีพของพี่นะจ๊ะ
แต่ตอนนี้พี่เป็นนางแบบ เป็นนางเอกละคร ที่มีคนสนับสนุนด้วยเงินถึงล้านหนึ่งอ่ะต่อหน้าทารกำนันซะด้วย
มาดีไซน์แบบเสื้อตามอาชีพเดิมเสียหายตรงไหนเลยจ๊ะ ชีวิตเนี่ยย่ำแย่มามากแล้วนะ พี่พยายามหาทางออกให้กับตัวเองจนยืนหยัดอยู่ได้ วีจะมาวุ่นอะไรกับงานของพี่อีกล่ะ
นี่พี่รู้ไหม ที่นายนพชัยเขา
เขาเป็นเจ้านายวีไม่ใช่เหรอ สำนักพิมพ์ที่วีเป็นผู้จัดการนั่นก็ของเขา ทำไมเรียกเขาอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ก็แค่เจ้านาย พี่เด่นรู้ไหม เดี๋ยวจะเป็นพ่อม่าย ก็มีเมียไว้ในบ้านไม่ขาด ระวังฮะ ข่าวมาแบบเนี้ย เมียเขาจะหึงเอา พี่เห็นมะ งานถ่ายทอดเมื่อคืนเนี่ยพอบ่ายหน่อยหนังสือพิมพ์ก็ตีข่าวกันแล้ว
พี่ก็อยู่ตรงเนี้ย ใครอยากจะมาสำแดงเดชอะไรก็มาพี่ไม่กลัวหรอก
พี่ต้องไม่ลืมซิว่า
พี่จำได้เสมอ ว่าพี่เป็นนางสาวก็แค่ชื่อเพราะชีวิตจริงแล้วพี่เคยมีลูกมาแล้ว กับคนที่พี่รักมากที่สุดแต่เผอิญเขารักพี่น้อยกว่าที่พี่รักเขา นี่คือเหตุผลที่พี่จะไม่พลาดอีก
พี่อย่าทำอวดเก่งมาหน่อยเลย
วี ถ้าจะมาหาพี่ผู้ชวนทะเลาะกันแล้วก็วีกลับไปดีกว่า หนีงามมาที่เนี่ยถ้ามีใครรู้วีจะเดือดร้อน
นี่พี่กล้าไล่ผมนะ
ถึงไม่ไล่วีก็พร้อมจะไปจากพี่อยู่แล้ว พี่ขอร้องนะวี มือไม่พายก็อย่าเท้ามาราน้ำกับพี่พี่ไม่ชอบ
พี่เด่น ทำไมซีเรียสจังอ่ะ ผมคิดมากเพราะผมรักพี่หวงพี่ กลัวจะเป็นหลงในโลกประชานั้นเข้านี่ผมเดาออกนะ เขาต้องคิดอะไรกับพี่แน่ๆเลย
นั่นเป็นเรื่องอนาคตทุกวันนี้เราสองคนก็ทางใครทางมันอยู่แล้วนี่
แต่ระวี ไม่รู้ว่าเราสองคนรู้ไส้รู้พุงมึงหมดแล้ว
เรื่องคุณนพชัยเนี่ยไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลย วีก็มาตั้งข้อสังเกตบ้าๆแล้ว
นาว่าไม่ลูกสาวก็เมียของนายนพชัยนี่แหละ ไม่พอใจที่รายนั้นบริจาคเงินแล้วก็อ้างชื่อว่าบริจาคเพื่อสนับสนุนเด่น ระวีรู้อยู่เต็มอกว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยร้อนรนจะทนไม่ได้
โลกเราเนี่ยทั้งกลมทั้งแคบเลยนะคะน้าตวง
ประวัติของในคนนี้เท่าที่พรรคพวกน้าสืบมานะ แกมีเมียมาตั้งหลายคนแล้วอยู่แล้วก็เลิก ไม่มีใครเป็นเมียถาวรเพราะลูกสาวนะกลัวพ่อจะไปมีเมียและต้องแบ่งสมบัติ แต่นะ ถ้าในเนี่ยเจอคนที่ถูกใจ นะว่าช้างฉุดก็ไม่อยู่นะ
ไงก็อย่าให้เป็นเด่นเลยไม่งั้นเรื่องมันจะยุ่งนะคะ
มันก็ไม่แน่ถ้าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเราอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
น้าตวงนี่คิดอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะ เด่นยังเข็ดอยู่นะคะ ทุกวันนี้เป็นโสดก็ดีอยู่แล้วอะ
แล้วตอนนี้ ระวีกำลังวุ่นเรื่องนี้ นั่นน่ะอาการสาหัสนะ ต้องปิดทางนู้นทางนี้วุ่นวายไปหมด
เราก็อึดอัดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งที่เราไม่ใช่ต้นเหตุสักนิด
คุณนพชัยเขาโทรมาหาผมที่ออฟฟิศเรียบเคียงถามถึงลูกสาวคุณ
แล้วคุณว่ายังไงล่ะคะ
อ่ะถามมากก็ตอบไปสิ บอกแค่เป็นลูกสาวของภรรยาส่วนเรื่องลูกเนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวอย่างอื่นไม่ได้บอกเลย
จะเป็นวัวพันหลักซะก็ไม่รู้ ทำไมคนอื่นต้องถมเถไปไม่สนใจ ทำไมต้องมาสนใจยายเด่นกับนายนี่ด้วย
ผมว่านะ ในระวีเนี่ยมันต้องหาทางแก้
งั้นก็ไม่ถูกต้อง ตัวไม่ใหญ่ดียายเด่นแล้วจะมากันท่าทำไมอ่ะ
ก็คิดดูสิ เรื่องมันจะเป็นยังไงฮะ ถ้าคุณนพชัยมาติดพันยายเด่นแต่ผมว่านะ ยายเด่นนี่ไม่เล่นด้วยแน่เลย
มีนางตวงอยู่ด้วย ดิฉันไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะ ว่ายายเด่นเนี่ยจะไม่เขวไปตามเขา ใครจะคิดคะว่านางตวงน่ะจะวางแผนอะไรมั่ง ดีไม่ดีก็ยุ่งกันใหญ่เลยเนี่ย
เดน
ค่ะพี่จอย
พร้อมไหมพรุ่งนี้ถ่ายทำแล้วนะ
พร้อมค่ะ
เดนเนี่ยนิ่งดีนะไม่ตื่นเต้นไม่กลัวกล้องด้วย
เด่นโตแล้วนะคะ แล้วก็พยายามทำจิตให้มันนิ่งมาตลอดค่ะ
ดีที่เรื่องนี้บทไม่ยากแค่ทำตัวให้ดูดีไว้ เพราะต้องทำตัวเป็นทนายความ ยิ่งเป็นเรื่องฝรั่งยิ่งต้องทำให้องอาจ จะมาทำหวานแหววมันไม่ได้หรอกพี่หวังว่าต่อไปน่ะ เราจะได้ร่วมงานกันอีกนะ
ถ้าทำได้นะคะ
ได้สิ นางนกน่ะมันจองไว้แล้ว เด่นจะไปเล่นให้ใครไม่ได้และมันจะหาบทให้เหมาะกับเด่น
ว้ายพี่จ่อยแอบมาจีบเด่นอยู่นี่เองนางตวงตวงตวงนะมารับเด่นแล้วจ้า
ถ้าอย่างนั้นเด่นกลับเลยนะคะ
ย่าแล้วเตรียมตัวไว้เชียว มีละครไว้รออีกเพียบแล้วหัดมีจริตสมั่งนะยะ
จริตเนี่ยหัดกันได้เหรอคะ
อ๋อผู้หญิงจริตมารยาต้องพร้อมย่า ว่างๆนะหัดบิดไว้กับตู้วูสมั่งและนี่จะบอกให้นะถ้าต่อไปจะมีคู่รักมีผัวน่ะต้องอย่าเข้มแข็งนักหัดอ่อนแอเรียกความสนใจ เจ็บน้อยอ่ะต้องทำเป็นเจ็บมากๆผู้หญิงที่ทำตัวเป็นแรมโบ้หญิงน่ะผู้ชายจะไม่ห่วงไงต้องให้เขารู้ว่า ขาดเขาแล้วเราจะอยู่ไม่ได้นะ
เด่นว่าเงินนี่แหละค่ะ เป็นมนต์มัดใจผู้ชายที่ขลังที่สุดเลย
อื
จริงไหมคะ
มจริงแต่ในรักแท้น่ะ รุ่นพี่ของพี่จ่อยเคยท่องกลอนให้ฟังเขาว่า เสน่ห์กายหายมือลือเนืองนิด เสน่ห์จิต ชีวิตวายมิหายหวน
ฮึ ร่ายโศกอะไรกันอยู่ฮะพี่จอย
กำกับละครที่มีบทพูดเป็นกลอนแบบเนี้ยก็ต้องหัดใช้ให้เป็นมั่ง
นี่รู้ไหมพี่จ่อย นางตวงเนี่ยมันมาจีบพระเอกของเรานะยะ
จะบ้าเหรอ ฉันไม่เหมือนหล่อนหรอกใครหล่อก็กวาดหมด ที่จะมาตีสนิทกับน้องโอ๊ตนั่นนะไม่ใช่เพราะความรักความรักอะไรหรอก แต่ว่ามีเรื่องต้องเมาส์กันมากหน่อย เอาละกลับได้หรือยังอะเด่น
พร้อมแล้วล่ะค่ะ
ดูแลดีๆละหล่อน คืนนี้นอนให้อิ่มนะพรุ่งนี้บ่ายโมงจะลงมือซีนแรกเพราะงั้นต้องมาก่อนไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงสำหรับเตรียมตัวเข้าใจ
ยากเข้าใจ แหมนี่คนนะยะไม่ใช่แมวไปเถอะเด่น สวัสดีนะคุณจอย
น้าตวงอ่ะ ไม่น่าต้องมาเหน็ดเหนื่อยมารับส่งเด่นเลยเด่นมาเองก็ได้นี่คะ
พอใจนะมีปัญหาอะไรไหมยะ
เด่นเกรงใจนะคะ
เกรงบ้าเกรงบออะไรกันเสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้น
ป่านนี้แล้วว่าเด่นไม่เสียคนง่ายๆหรอกค่ะ
นั่นไงตัวอย่างมาแล้ว ไอ้ในแสง แย่สมบทชัยล็อกที่มันได้รับมาเลย
สวัสดีครับคุณตวง
สวัสดีค่ะ
มารับคุณเด่นเลยครับ
ฮ่า
ที่จริงบอกผมสักคำเนี่ยผมไปรับส่งให้ได้นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าเด่นอยู่บ้านเดียวกับน้าตวงอยู่แล้ว
นี่คุณตวงเดี๋ยวแวะทานข้าวกันหน่อยไหม ผมหิวแล้วล่ะ ข้าวกองถ่ายมันกินไม่ลงบอกตรงๆเนี่ยทานเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ
มีคนมาให้ติชมหลายๆแบบอย่างเงี้ย เด่นจะได้เห็นโลกกว้างขึ้นเห็นคนหลายๆแบบจะได้รู้ว่าในโลกนี้ หนูมีผู้ชายแบบไหนบ้าง
ไม่เห็นอยากจะรู้เลยค่ะ แค่คนเดียวอ่ะ เด่นก็ซึ้งพอละ
ก็รู้ไว้ประเทืองปัญญาไงยายตาแสงเนี่ยแววตาที่แกมองเด่นนะดูวิบวับจนเห็นได้ชัดเชียว คนแบบเนี้ยเล่นเป็นยิวชัยเราเหมาะสมแล้ว
ผมมาที่นี่บ่อยนะอาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีด้วยสิ
แพงหูดับเลยละฮะ
เงินหาได้แต่ความสบายทุกอย่างหาได้ยากนะคุณตวง
แหมคนมีเงินก็พูดแบบนี้ทุกรายแต่ตัวกระเด่นนี่สิฮะพวกหากินไปเดือนเดือนหนึ่ง ก็ต้องประหยัดกดออมกันหน่อย
อย่างคุณเด่นเนี่ยนะมีโอกาสดังอีกหน่อยเลิกใช้คำว่าหาเดือนกินเดือนได้แล้ว นี่คุณตวง ถ้าผมจะแวะไปหา คุณตวงที่บิวตี้บ้างเนี่ยคงจะอนุญาตนะครับ
ตรงบิวตี้นะเสริมสวยครบวงจรเฉพาะผู้หญิงนะฮะคุณแสงขืนไป โอ้ยรับรองโดนสังคมเข้าใจผิดแน่ๆเลยฮะ
ผมไม่สนใจเรื่องนั้นเลยนะเพราะไม่มีเจตนาทุจริต แต่ไปเยี่ยมเยียนคุณตวงคุณเด่นหาเพื่อนคุยเพื่อนทานข้าวจะเป็นไรไปฮะ
ระวังเมียที่บ้านจะฉีกอกเอานะฮะ
นี่คุณตวง ผู้ชายวัยขนาดผมเนี่ยนะโสดไม่ไหวหรอกแต่เพราะระบบครอบครัวระบบสืบพันธุ์เนี่ยทำให้ต้องมีที่จะเป็นคู่ที่อยู่เป็นสุขได้แค่ไหนมันอีกเรื่องหนึ่งนะ ผมไม่อยากจะพูดถึงเมียที่บ้านแล้วสิ แล้วเมียผมเองเนี่ยเขาก็ไม่ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของผมซะด้วย เพราะรู้ตัวว่าที่ผมทนให้เขาเป็นเมียมาได้นี่เขาก็โชคดีมากแล้ว
อ้าวก็แปลว่าครอบครัวคุณแสงมีปัญหาสิฮะ
คือไม่มีเลยนะ คือไม่มีจนน่าเบื่อ ผมถึงต้องมาหาความหมายของชีวิตนอกบ้านเนี่ย
คุณแสงนี่ดีนะพูดตรงตรง
ผมถือว่าผู้ชายเราเนี่ยจะแต่งงานกับใครก็ได้ แต่ใจรักเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะเมียบางคนมีไว้สำหรับเป็นเมียแต่ไม่ใช่เป็นคู่รักคู่ชีวิต ซึ่งผมคิดว่า ผมพบแล้ว
อ่านออกไหมเด่นอีตาแสงแกพูดเนี่ย
นักตวงเองอ่ะเป็นคนชวนแกคุยเรื่องนี้ ที่จริงถ้าเรารู้ เราไม่ไว้ใจก็ออกห่างก็หมดเรื่องนะคะ
ก็ไว้ประเทืองปัญญาไงแล้วคุณเด่นจ๋า เอาละถึงบ้านแม่เด่นละ นี่ แต่อย่าชื่นชมกับลูกชายให้นานนักนะ น้ามีแขกจะมาพบที่ร้าน
งั้นเด่นกลับเองก็ได้ค่ะน้าตวงกลับไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยน่า พูดได้ยังไง พูดยังไงก็ฟังกันบ้างเถอะน่าอย่าดื้อนักเลย
แมนไปกับคุณอัดจะพาลูกชายไปหัดไร้กอล์ฟ แต่สมจิตไปด้วยไม่ขี้เกียจไปแกล่วเฝ้าบ้านดีกว่าลูก
เด่นก็เลยได้เจอแม่
หวานกันเข้าไปแม่ลูกคู่นี้ พี่ดาสบายดีเหรอ
ไม่ได้เจ็บไม่ได้ค่าหรือยะ
<laughs> แล้วไป เอาละเด่นกลับเถอะ เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวรับแขกอีก
เวลาจะไปเหมือนไก่จะบิน เอาละไปเหอะเด่นเดี๋ยวน้าตัวของเด่นก็จะบ่นอีก ถือว่าดูหลานไว้ให้เลยกะเกณฑ์อะไรได้ตามใจชอบใช่ไหมยะหล่อน
ทำไมไม่ให้ลูกตามไปสนามกอล์ฟล่ะ
ก็นางตัวมันเร่งให้กลับ
ถ้าไปก็ได้เจอนายนพชัยสิ นี่รู้ไหม ก่อนนี้ไม่เคยเจอเลยนะ พอมาตอนนี้เจอทุกนัดเลย
นี่ยังเอาตาแมนไปอีก
เป็นไรไปแล้ว ผมบอกใครๆว่ามีลูกเมื่อแก่ ไม่เห็นมีใครมาตั้งข้อสังเกตอะไรสักคนเลย นายนพชัยถามถึงเด่นทุกครั้งนะ บอกให้ผมชวนไปด้วย
นางตัวไม่ยอมแน่ค่ะ แล้วคุณจะมาสนใจอะไรนักหนากันแนวพระชัยนี่คะ รู้ก็รู้ว่าลูกสาวน่ะเขาเป็นคู่รักของระวีอ่ะ
ผมไม่ได้สนใจเขาหรอก
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาจนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ